ทุกคนรู้ไหม ขวดน้ำที่เราดื่มหมด เปลี่ยนเป็นเสื้อใหม่ได้จริง ๆ นะ
สวัสดีค่ะ CP Land News Flash กับ CC กลับมาแล้วค่ะ กับกิจกรรมพิเศษ Bottle to Better
ร่วมกับ partner Indorama Ventures
ที่เราชวนกันส่งต่อขวดพลาสติก ไปเปลี่ยนเป็นเส้นใยทำเสื้อผ้าใหม่
แล้วเสื้อตัวที่ซีซี่ใส่อยู่ตอนนี้ ก็ผลิตมาจากขวด PET จำนวน 8 ขวด มารีไซเคิลเป็นเส้นใยโพลีเอสเตอร์ผสมคอตตอน ใส่สบาย ระบายอากาศดี และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วย
แถมในงานยังมีกิจกรรมสนุกๆ ให้พนักงานได้ร่วมเพียบ ทั้งสิทธิพิเศษจาก Pri-D Privilege อย่างลุ้นรับ point แลกของรางวัล และส่วนลดตั๋วหนังจาก Major Cineplex แล้ววันที่ 16 กันยายน ก็ยังเป็นวันโอโซนโลก เลยมีพี่ๆทีมวิศวกรรมพลังงาน มาแจกต้นไม้ฟอกอากาศเล็กๆ ให้ทุกคนได้เอาไปดูแลกันต่อที่บ้านด้วย และนี่คือโครงการ Bottle to Better จาก CP Land ที่ชวนพนักงานมาเปลี่ยนขวดเป็นเสื้อ ส่งต่อขวดที่เหลือเพื่อสังคมค่ะ แล้วเจอกับซีซี่ได้ใหม่ใน CP Land News Flash นะคะ